อิสราเอลช็อกฮามาสดับ IOF รวด แปด นายที่ราฟา สถานการณ์แนวรบในฉนวนกาซาล่าสุดนะคะ ทั้งทั้งที่เป็นวันอีด อิดิลอัฎฮา ก็ยังมีการสู้รบกันไม่จบ ผู้นำสำนักการเมืองฮามาสออกมากล่าวว่า ชัยชนะเกิดขึ้นแน่นอน สัญญาณการแตกหักของอิสราเอลปรากฏให้เห็นชัดแล้ว และในสนามรบ Resistance Gaza เด็ดชีพทหาร IOF ถึง แปด นายในคราวเดียว จากการปะทะกันที่ราฟา ทำให้ทหาร IOF ขวัญเสียเพิ่ม มีรายงานชัดว่าจำนวนทหารป่วยจิตของอิสราเอลเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวปาเลสไตน์โครนิเคิลและอัลมายาดีน รายงานว่า อิสมาเอล ฮานิเย ผู้นำสายการเมืองของฮามาสออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ในโอกาสวันอีดอิดิลอัฎฮา เขาบอกว่าภูมิภาคนี้ยังคงต่อสู้กับผู้รุกรานที่ยึดครองจากทุกด้าน ประชาชาติของเรากำลังเผชิญกับความโหดร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ศัตรูจะไม่เห็นอะไรนอกจากความมั่นคงและความอดทนจากประชาชาติของเรา ฮานิเย่บอกว่าฉันบอกกับผู้คนของฉันในฉนวนกาซาว่า พระเจ้าไม่เคยเมินความพยายามและความอดทนของพวกคุณ และชัยชนะนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สัญญาณการแตกหักของศัตรูมีให้เห็นแล้ว พายุอัลอักซอเป็นการต่อสู้ทางประวัติศาสตร์ที่มีเหตุและผลของมัน แม้ว่าผู้ยึดครองพยายามอย่างเต็มที่ในการทำลายขีดความสามารถของกลุ่มขบวนการต่อสู้ แต่การดำเนินการยังคงยืนหยัดดำเนินต่อไปด้วยพลังและกำลังทั้งหมด ขอคารวะแนวรบขบวนการต่อสู้ และผู้สนับสนุนแนวรบปาเลสไตน์ และความสงบสุขใดๆในแนวรบเหล่านี้ ขึ้นอยู่กับการหยุดยิงถาวรในฉนวนกาซา ฉันขอขอบคุณการสนับสนุนปฏิบัติการของขบวนการฮิซบุลลอฮ์แห่งเลบานอน ขบวนการอันชาอัลลอฮ์แห่งเยเมนในทะเลแดง และขบวนการต่อสู้แห่งอิรักและซีเรียด้วย ทางด้านสนามรบที่แนวหน้านะคะ โดยเฉพาะในราฟาและเวสต์แบงก์ปะทะกันเดือดทุกวัน ระหว่าง Resistance Gaza และทหาร IOF ทำให้กองกำลังอิสราเอลสูญเสียหนักขึ้นทุกวันด้วย และเกิดความหวาดกลัวในหมู่ทหารอิสราเอลมากขึ้นด้วย ถ้าไปฟังหรือไปดูในโซเชียลมีเดียของอิสราเอลเองนะคะ จะเห็นการโอดโอยของทหาร IOF ต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน และการต่อว่าต่อขานกับรัฐบาลของเขาว่าโกหกพูดไม่จริง และมองไม่เห็นชัยชนะ อันนี้คำพูดของทหารอิสราเอลเอง สื่อของอิสราเอลก็สะท้อนคำพูดของทหารด้วยค่ะ ปฏิบัติการล่าสุดโดยกลุ่มอัลกัสซาม หน่วยทหารของฮามาส ได้โจมตีในพื้นที่ใกล้เคียงของย่านเทลอัลสุลตาน ซาอุดิอาระเบียในทางตะวันตกของเมืองราฟา บล็อกเป้าไปที่รถปราบดินทหาร ดี เก้า นะคะ ตามรายงานของอัลกัสซาม เอ่อ รถเนี้ยตกเป็นเป้าหมายของกระสุนอัลยาซินหนึ่งศูนย์ห้า อันนี้ทางฝั่งอิสราเอลหรือกลุ่มที่ เชียร์ฝั่งอิสราเอลก็จะบอกตลอดนะคะว่าอัลยาซินอ่ะ เอ่อ ยิงไม่พังหรอก ไม่เคยโชว์จนกระทั่งไฟดับ จนกระทั่งควันดับสักที ใครจะไปอยู่ให้จับได้ล่ะคะ เพราะว่าเมื่อออกกระสุนไปแล้วอ่ะ ก็ต้องเปลี่ยนจุด เขาบอกว่าครั้งนี้ ดี เก้า เป็นรถปราบดินทหารของอิสราเอลนะคะ โดนอัลยาซินเข้าไป อัลยาซินหนึ่งศูนย์ห้า นี่ปกติก็คู่ขวัญเมอร์ควานะคะ แต่คราวนี้จัดการรถปราบดิน ดี เก้า ไฟไหม้ ส่งผลให้ทหาร ไอ โอ เอฟ ลูกเรือทั้ง แปด นายเสียชีวิตทันที นาเมอร์ อาร์ พี ซี คือรถปราบดินนะคะ เป็นหนึ่งในยานเกราะที่ล้ำหน้า เป็นรถหุ้มเกราะที่หนาที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกับยานเกราะรุ่นอื่นๆ แล้วก็ยานเกราะในระดับเดียวกันของสากลนะคะ ถือว่าใช้อัลยัสซินนะถ้าทะลวงนาเมอร์ได้ เมอร์ควาก็ไม่ไม่พ้นค่ะ ไม่รอดพ้นค่ะ การซุ่มโจมตีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ถือเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตในคราวเดียวมากสุดสำหรับ ไอ ดี เอฟ นับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานี้ ตอนนั้นทหาร เสียชีวิตคราวเดียว ยี่สิบเอ็ด นายเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อมีมีการโจมตีระเบิดอาคารสองหลัง ซึ่งทหารอิสราเอลเขาไปอาศัยและพักอยู่ที่นั่น เป็นการเสียชีวิตแบบหมู่ครั้งแรก ซึ่งขวัญหายและโกรธแค้นมากสำหรับ ไอ โอ เอฟ ตอนนั้น ไอ ดี เอฟ ก็ เอ่อมี คือมีความสูญเสียมากขนาดนั้น ก็มีความแตกแยกเริ่มปริขึ้น ครั้งนี้ถือว่า เสียชีวิตหมู่อีกแล้ว ในรอบที่หลายเดือนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่ถึงกับ แปด คน ก่อความสยดสยองให้กับทหารอิสราเอลไม่น้อย กองพลน้อยอัลกัสซามของฮามาสได้ประกาศว่าปฏิบัติการสองครั้งแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะโจมตีฐานอิสราเอลแบบเด็ดชีพรวมหมู่เนี่ย ก็ได้โจมตีฐานทัพทหารคิชูฟิง วอดวาย ซึ่งก็เซอร์ไพรส์กับอิสราเอล เพราะว่าต้องใช้ขีปนาวุธนะคะ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับอาวุธ แล้วก็มุ่งเป้าไปที่ฐานทัพ จากที่ผ่านมาส่วนใหญ่เนี่ยจะรอปะทะใช้วิธี วางกับดักตีวงซุ่ม เหล่านี้เป็นต้น อันนี้ใช้ขีปนาวุธโจมตีฐานทัพทหารเลย ยิสราเอล ยิเซฟ เขาเป็นอดีตผู้บัญชาการแผนกปฏิบัติการของ ไอ โอ เอฟ นะคะ ออกมายอมรับในแถลงการกับสื่อว่าไม่มีสัญญาณแห่งชัยชนะในปฏิบัติการที่ราฟา เขาเน้นที่ราฟาเลยนะคะ เขาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับสื่ออิสราเอลช่อง สิบสอง ก็เพราะว่าเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตหมู่ในคราวเดียว ที่ราฟานี่แหละ เขาบอกว่าเราจมอยู่กับราฟาอย่างลึกซึ้งในความปรารถนาที่จะได้รับชัยชนะ แต่หลักฐานแสดงให้เห็นชัดว่ามันไม่มีชัยชนะในราฟา นัสรุลลอฮ์เลขาธิการกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เอง ได้ขยายขอบเขตการยิงของเลบานอนไปหนึ่งในสามของพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดินแดนอิสราเอลเชียวนะคะ และได้ปิดระบบเตือนภัยของกองทัพอิสราเอล โดยกำหนดเป้าหมายไปที่เรดาร์และระบบสอดแนม นั่นก็คือทำลายระบบไอออนโดม ทำลายโรงงานผลิตไอออนโดม และโรงงานผลิตเกราะ หุ้มรถถังหุ้มยานเกราะด้วยจำนวนขีปนาวุธที่ยิงจากเลบานอนไปยังคิยันเซก็คือทางตอนเหนือของอิสราเอลนะคะ อดีตผบ. ไอ โอ เอฟ คนนี้เขาบอกว่า สามวันรวมไปแล้ว สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลูก ตอนวันพุธวันเดียว ขีปนาวุธ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกวันพฤหัสบดี ขีปนาวุธ สามสิบสี่ ลูกถัดมาและโดรน สิบหก ลำ วันศุกร์นี้แหละ ชดเชยด้วยทวีคูณ ทั้งจรวดทั้งโดรนของแกนต่อต้าน ฮิสบุลลอฮ์บอกคะที่ทำแบบนั้นก็คือตอบโต้ที่ไปลอบสังหารผบ.หน่วยรบของเขา มีทหารและประชาชนเสียชีวิต เรียกว่ารัวรัวเลย ติดติดติดกันทุกวัน สองร้อย กว่าลูก ถือว่างานนี้ทำให้อิสราเอลขายหน้าในศึกฉนวนกาซาอย่างแท้จริง อันนี้อดีตผบ. ไอ โอ เอฟ พูดเองนะคะ ทั้งอดีตผบ.กองทัพอิสราเอล ทั้งผบ.กำลังสำรอง ของอิสราเอลเหมือนกัน ออกมาเตือนอิสราเอลรัวๆทุกวัน ว่าถ้าเปิดศึกเลบานอนจะเป็นความล่มสลายของประเทศ และไม่มีสัญญาณชนะเลยในฉนวนกาซา ทั้งหมดนี้เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงของเนทันยาฮูและทีมสงครามชุดนี้ ดูเหมือนว่าอิสราเอลเริ่มเบะท่านะคะ อาจมีการเจรจาอีก แต่ยังคงยืนยันกร้าวว่าแค่หยุดยิงชั่วคราว เพื่อแลกตัวประกันเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าไม่เข้าข่ายข้อเรียกร้องสำคัญของขบวนการฮามาสสิคะ เพราะเป้าหมายคือต้องหยุดยิงถาวร ต้องถอนทหารจากกาซาสหรัฐไม่พูดเรื่องนี้อย่างชัดเจน และใน แผนหยุดยิงของสหรัฐก็ไม่มีระบุวันที่ จนวันนี้ฮามาสจึงยังไม่ยอมรับ แต่ไม่ต้องห่วง อิสราเอลไม่รับมาตั้งแต่ต้นแล้ว และวันนี้ก็ยังไม่รับ จริงๆแล้วมันเป็นข้อเรียกร้องไม่ใช่แก่ฮามาสนะคะ นานาชาติ หรือที่จีนจัด summit กับสันนิบาตอาหรับกลุ่มอ่าว ก็เรียกร้องเหมือนกัน รัสเซียประชุมกับ Resistance ก็เรียกร้องเหมือนกัน แต่มันคนละทางกับอิสราเอล แต่สหรัฐบอกว่าจะต้องเป็นแบบของเขา ซึ่งจริงๆมันแฝงอะไรอยู่ ใช่หรือไม่ นั่นประเมินได้ว่าตราบใดที่ทีมเนทันยาฮู ทีมเหยี่ยวสงครามของเขายังคงอยู่ในอำนาจ ตราบนั้นก็ยากที่จะมีการหยุดยิงค่ะ การกวาดล้างปาเลสไตน์มันยังคงดำเนินอยู่ต่อไปไม่จบสิ้น ปากพูดว่าให้หยุดยิง แต่อิสราเอลไม่ได้หยุดยิง ตอนนี้มาบอกว่าจะหยุดยิงตอนกลางวัน แต่กลางคืนล่ะคะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีสมัยใหม่มีเลเซอร์ ซึ่งสหรัฐให้มา ใครก็ไม่รู้ เพราะว่ากลางวันสูญเสียมาก แต่มันก็มีแต่นะคะ ถามว่า Resistance ย่อท้อไหม ก็คงไม่ ศึกใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามา ในลักษณะที่อิสราเอลจะโดนรุมจากทุกทิศค่ะ แม้จะมีสหรัฐและสหราชอาณาจักรทะมึนอยู่ข้างหลังก็ตาม Resistance เมินไม่อ่อนข้อยอมจำนนอย่างแน่นอนค่ะ